ส่งงานได้นะครับ จบเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ที่มีอาการนะครับควันขาวไหลนะครับ เดินเบาไม่นิ่งรถสะดุดอึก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 นะครับ เหมือนหัวฉีดฉีดไม่เต็มสูบนะครับ เดินไม่เต็มสูบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับแล้วก็อีกอาการหนึ่งคือพอเหยียบคันเร่งนะครับคันเร่งไปได้แค่ 2,000 รอบควันขาวออกเป็นทางๆเลยนะครับ นี่นะครับควันขาวออกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สรุปอาการคันนี้นะครับ มอเตอร์ EGR พังนะครับ ก็คือตัวนี้ ใครใช้เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ฟังนะครับ ควันขาวไหลนะครับ ตอนรอบเดินเบานะครับ ไหลฉุยๆ แล้วก็รถเหยียบไม่ออกนะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งแล้วควันขาวออกเป็นทางๆ อย่าเพิ่งวิเคราะห์ไปที่หัวฉีดนะครับ มอเตอร์ EGR พังนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ใช่อาการหัวฉีดลูกค้าทีแรกก็นึกว่าหัวฉีดนะครับ สรุปนะครับ เราจับโค้ดนะครับ มันมีไฟโชว์ด้วย ผมก็จับโค้ดดูนะครับ ฟ้องนะครับ มอเตอร์ EGR เสีย ก็จบด้วยชุด kit แก้ไขกันไปนะครับ สายหลอก airflow 1เส้น นะครับ ใส่คุมไฟนะครับ อันนี้ต้องใส่นะครับ แล้วก็ กล่องยกเลิกมอเตอร์ EGR 1ใบนะครับ นะครับ ลูกค้าบอกว่าถ้าเปลี่ยนมอเตอร์มันหลายตังค์นะครับ แล้วก็ไม่อยาก remap นะครับ จริงๆก็แนะนำลูกค้าให้ remap มันจบถาวร แต่ลูกค้าบอกว่ายังไม่อยาก remap กล่องนะครับ ไม่อยากทำอะไรเลยนะครับ ก็เลยใส่เป็นชุด kit ให้ลูกค้านะครับ ก็จริงๆปัญหาเนี้ยสามารถแก้ได้ 2 แบบนะครับ 3 แบบถ้าคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนก็ลูกนึง 7-8 พัน ถ้าคนที่รู้มีเพื่อนมีฝูงนะครับ พามาแก้กันก็จบแค่ชุดนี้1,000 กว่าบาท ถ้า remap ปิดนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใส่ชุด kit แบบนี้นะครับ แล้วก็ล้างท่อร่วม ID อุด EGR นะครับ นี่จบเลยรอบเครื่องเดินนิ่งมาเดี๋ยวเหยียบให้ชมกันควันขาวไม่มีไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวเหยียบให้ชมกันก่อน อันนี้ผมก็ลบโค้ดให้เรียบร้อยนะครับ ลบให้เรียบร้อย ดูนะครับ ดูนะครับ เสียงแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็ควันขาวไม่มีนะครับ มีแต่ควันดำแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ นี่นะครับ ควันขาวไหลไม่มีแล้วนะครับ รอบเครื่องเดินไม่กระตุกแล้วนะครับ นิ่งเลยนะครับ อันนี้ ตอนมานี่คือเหยียบไม่ขึ้นรอบเครื่องกระตุกด้วยนะครับ เดินเบาไม่เรียบนะครับ แล้วก็ควันขาวไหล โอเค ก็จบประมาณนี้นะครับ กับการแก้ไขนะครับ ก็งบไม่บานปลายนะครับ ก็จบ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เดินทางมาให้ช่างคุณได้ดูแลนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับรีวิวนี้นะครับ ลูกค้าให้ทำรีวิวไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆที่ใช้ 1.9 กันด้วยนะครับ ก็ฝ่ายหนึ่งรีวิวนะครับ สวัสดีครับ